กลับ6 โมงครับทุกคน กลับ6 โมงครับกลับ6 โมง นี่เลย ผมทาแล้วมันไม่ออกสีอะมันเป็นแบบมันๆนิดหน่อยพี่แพรอาบน้ำอยู่ครับ พี่แพรรี่อาบน้ำอยู่ครับ Morning ครับสวัสดีครับพี่โตโต้เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกคะ ช่วงปิดเทอมครับอีกประมาณ2 อาทิตย์ครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าผมก็ไม่ว่างครับ แล้วก็อาทิตย์วันที่8บายเนี่ยครับ นั่งรถครับนั่งรถ วันนี้มาขายอะไรช่วยแฟนวันนี้ไม่ได้ขายครับวันนี้ยังไม่ได้ขาย หน้าตาสดใสเพราะว่าที่นี่นอนอิ่มนอนอิ่มมากนอนหลับสบายมาก วันนี้เป็นเด็กยามเลยน้องใช่ครับแต่งตัวเท่มากดูเสื้อดินี่ ไม่ต้องพูดถึงว่ามันแบบเท่ขนาดไหน รอดูน้องฟอร์คุณแพรรี่ทุกวันเลยค่ะ ทำไมไม่นั่งเครื่องครับไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์อ่ะทำไงอ่ะ คุณเล่นฟอร์ดอยากนั่งนครชัยครับมันสะดวกสบายกว่า ถ้าสมมติว่าผมไปนั่งเครื่องใช่ไหม กระเป๋าผมใหญ่อ่ะแล้วมันต้องเสียค่า โหลดอีกอ่ะ 1,300แล้วก็ค่าเครื่องอีกโอ้ย หมดเยอะ เอานี้ดีกว่าครับ300 กว่าบาทชิวๆผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมแบบติดดิน ทำเสื้อขาวเพิ่มอีกได้ไหมจ๊ะอุ้ย สีขาวเลยเหรอครับสีขาวมันจะดีเหรอครับ สีดำนี่แหละมันใส่แล้วมันแบบพรางหุ่นดีมันทำให้เราดูผอม นั่งรถ5 ชั่วโมงครับ5 ชั่วโมงพอดีอ่ะผมได้นอนอ่ะ ใช่ผมได้นอนพอดี นะนั่นแหละครับนครชัยสบายครับ เสื้อสวยค่ะขอบคุณครับตอนนี้เหลือ4 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือ L2 XL2 ครับผม เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณครับยังไม่ได้กลับครับกลับตอนเย็นนู่นเขาจะไปสวีทกันก่อน เขาจะไปสวีทกันที่ ยามก่อน ทำไมไม่นั่งเครื่องเลยคะ <laughs> ผม บอกไปแล้วอ่ะเมื่อกี้มัน คิดถึงคุณฟอร์ดจังเลยครับสวัสดีครับแม่อ้อยสั่งเลยสั่งเลยโอเค พี่โตฝากไว้ก่อนได้ครับ โห อ๋อแต่ถ้าเป็นภูเก็ตกรุงเทพอะไรเงี้ยผมก็ นั่งเครื่องอยู่แล้ว <laughs> อันนี้บุรีรัมย์มัน5 ชั่วโมงครับมันได้นอนด้วย ไม่แวะไปจันทบุรีแล้วเหรอเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวต้องไปแน่นอน สวัสดีครับน้องน่ารักจริงเหรอส่งของขวัญให้หน่อยสิครับงั้นอ่ะ ขอดอกกุหลาบได้ไหมครับ ขอดอกกุหลาบสัก100 ดอกได้ไหมครับ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน สวัสดีค่ะลูกฟอร์ดสวัสดีครับพี่แพรรี่อาบน้ำนานมาก เสื้อสวยจังแน่นอนครับแน่นอนแม่แดง สุดยอด เดี๋ยวได้มาอีกครับเดี๋ยวได้มาอีกแน่นอนเดี๋ยวจะไปจันทร์ครับเดี๋ยวรอเคลียร์อะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะไปจันทร์เลยไปหาแม่อารมณ์ ยังขายทุเรียนทอดอยู่ไหม <laughs> ทุกคนมันเป็นปมนะ <laughs> อย่าแซวได้ไหมอ่ะอย่าแซวเรื่องทุเรียนทอดได้ไหมมันเป็นปม ปมเลยนะทุเรียนทอดอ่ะ <laughs> เยคเมเจ็กดับบาท สรุปเอาเงินออกแล้วยังไม่ได้ครับพูดตรงๆไม่ได้จริงๆมันเป็นปมจนถึงตอนเนี้ย <laughs> อย่าลืมซื้อขนมไปฝากแม่ลมด้วยนะได้เลยครับ เมื่อคืนไลฟ์คู่น่ารักมากขอบคุณมากครับน่ารักมากอย่าลืมมา support กันด้วยนะครับเวลาผมไลฟ์สดอะไรเงี้ยผมจะได้มีงานเยอะๆจะได้มีเงินเยอะๆกลับยังลูกชายยังเลยครับกลับประมาณ5 โมงครับ กลับ5 โมง ของพี่โตโต้ไม่ค่อยแจ้งเตือนเวลาน้องไลฟ์ พี่โตโต้ต้องกดติดดาวไว้นะครับ แม่ทานหมด15 ซองนี้จะสวยให้ดู <laughs> แต่ว่ามันดีมากเลยนะฟอร์ดยังขอเขากลับมาเลยอะ คือฟอร์ดยังขอเขากลับมาอยู่เลยอะเพราะว่ามันแบบเอ้ยเพราะว่ามันเป็นของคุณหมอเลยนะเป็นของแบบอย่างดีอะ แล้วเขาใส่เต็มโดสเลยคุ้มเลย พงไพ่พงพี่ว่าวันนี้ไปเที่ยวไหนคะจะไปหยามครับไปหยามไปเจอกันจะไปเป็นเด็กหยามครับ อุ้ยไม่ได้3 ซองอุ้ยดีเลยครับขอบคุณครับ พงกุ้มใส ยังครับฝึกสอนยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ2 อาทิตย์มั้งประมาณ2-3 อาทิตย์ถ้าเบ็ดเสร็จให้เรียบร้อยอ่ะ พี่แพรรี่ไปไหนคะ Take a shower ครับผม กินอะไรครับหมายถึงกินอะไรครับ เรียนอยู่ปีไหนแล้วน้องฟอร์ดใกล้จบยังใกล้แล้วครับใกล้แล้วแต่ว่าปีหน้าผมปีนี้ผมอาจน่าจะไม่ได้รับปริญญาครับแต่ว่าอาจจะเลื่อนไปปีหน้าครับเพราะว่า ปีนี้มัน เหมือนช่วงโควิดอะครับเขาก็เลยแบบดองไว้ <laughs> ประมาณ2 ปีครับแล้วปีหน้าฟอร์ดก็เตรียมเลย พี่แพรรี่เขาบอกว่า ถ้าฟอร์ดรับปริญญาเตรียมเลยทุกคนแกจะใส่ชุดคุยที่แกเคยตัดไว้แล้วแกก็จะใส่ไป อะไรนะครับ อะไรนะพี่แพรรี่ นั่นแหละครับ ไม่ได้ขายครับ ไม่ได้ขาย วันนี้ไม่ได้ขายอะไร ส่งของขวัญให้หน่อยครับ ผมขอดอกกุหลาบหน่อยครับขอดอกกุหลาบนะครับ ผมขอดอกกุหลาบหน่อยครับ สัก 1,000 ดอกมา ป่าฝ่าดงพงไพ่พงพี่มาพ่อคนดี แก้มสีใจไว้ เอาปลามาขายพี่แพรรี่เลย ผมปักไม่ได้ไงครับ โอ้ยทั้งกรรมเทพบ่มี